สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถไฟฟ้ารุ่นที่เป็นยอดนิยมสุดๆเลยนะครับ นั่นคือ MG EP Plus ครับผมสำหรับรถ MG EP Plus นะครับผมมีระยะวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับเกิน 300 กิโลอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการนำรถ MG EP Plus นะครับไปวิ่งรับผู้โดยสารผ่านพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมก็จะมีความคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าต้นทุนนะครับถ้าเทียบกับรถเบนซินนะครับผมในระยะทางวิ่งเท่าๆกัน จะประหยัดไปอีกประมาณ 3-4 เท่าด้วยกัน ดังนั้นเมื่อต้นทุนถูกลงนะครับ ก็จะทำให้กำไรของเรามากขึ้นนั่นเองสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เป็นสายจอดนะครับผมอันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ารถไฟฟ้านะครับถ้าเกิดเราจอดรอลูกค้านะครับผม 1 ชั่วโมงเราจะเสียแบตเตอรี่ไปแค่ 1%เท่านั้นเอง ดังนั้นจอดยาวๆได้เลยครับ และตอนนี้นะครับมีข่าวดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการออกรถ MG EP นะครับและปัจจุบันนี้ขับรถส่งผู้โดยสารผ่านแอปพลิเคชันต่างๆอยู่นะครับผมสามารถที่จะมาออกรถ MG EP Plus กับแอมได้เลยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ ติดต่อแอมมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0813473428 เป็นทั้งเบอร์และ ID Line ครับผม